คุณกำลังจะประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปแบบไม่ยาวมากเนาะ เพราะว่า ช่วงนี้ออมไม่ค่อยสบายนะคะ ปวดท้องอาจจะขอทำคลิปสั้นสักนิดนึงเนาะนะคะ ก็เอาเป็นหัวข้อแบบ นะเผื่อใครนะคะ ตั้งใจ มีเรื่องนะคะที่อยากประสบความสำเร็จนะคะ ก็ลองดูว่าเอ๊ะ มันมีโอกาสที่จะสำเร็จไหมนะคะ ในเรื่องที่คุณคิดเนาะนะคะ ก็แน่นอนเป็น random นะคะ ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนเนาะ ก็อย่าเอาไปซีเรียสกันนะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline ก็พอนะคะ เอาละ ธาตุไฟนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จเรื่องอะไรอมขออนุญาตดูพลังงานหลักของคุณก่อนนะ คน ชาวธาตุไฟที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คุณอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันเนาะ ชาวธาตุไฟคุณสวมพลังงานของคนที่กำลังตั้งใจนะคะ ตั้งใจมากๆในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แบบ มันเหมือนกับเป็น routine อะแต่ว่าไพ่ใบนี้มันก็มีสองแง่นะ เช่น คุณอยู่ใน routine เดิมๆ ซ้ำๆวน loop นะคะ ก็คือไม่ได้มี passion อะไร ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรนะคะ ไม่ได้รู้สึกมีอะไรหวือหวานะคะแค่ไปเรื่อยๆดำเนินไปเรื่อยๆนะคะ แบบก็ทำไปนะ ในบางเคสก็คือทำไปวันๆ อยู่ไปวันๆ นะคะ หรือไม่ก็ทำกิจวัตรประจำวันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะรู้สึกน่าเบื่อแต่ว่ามันก็ดูมีความเป็น routine มีความมั่นคงอยู่ในการกระทำเนาะ แต่บางเคสเนี่ยนะคะเอามีรู้สึกว่าคุณอาจจะกำลังตั้งใจอย่างมากที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง นะคะ โดยที่มันเป็นความตั้งใจที่คุณก็ยังไม่รู้หรอกเนาะว่านี่มันจะไปสำเร็จตรงไหน มันจะไปจบตรงไหน รู้แค่ว่าขอตั้งใจทำก่อนนะ รู้แค่ว่าขอ เนี่ยแหละ ฉันจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็มีโอกาสแบบโอเค ตั้งหน้าตั้งตาทำไปนะคะ แล้วเป็นไปได้เหมือนกันเนาะว่า ชาวธาตุไฟที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะอยู่ในเขาเรียกว่า ระบบนะคะที่ มันมีความมั่นคงสม่ำเสมอมันเป็น way ของมันนะคะ มันเป็น way ของมันชีวิตเป็น way ของมันอย่างสม่ำเสมอ นะคะ ก็ไม่ใช่ไพ่ที่มีความหวือหวา แต่ออมเห็นความตั้งใจนะคะของไพ่ใบนี้ นะใต้สำรับนะคะ Temperance อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธนูเนาะ คือมันยังมีความโลเลอยู่เหมือนกันนะบางทีชาวธาตุไฟอาจจะรู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่คุณกำลังเผชิญ สิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ยมันต้องค่อยเป็นค่อยไป มันรีบไม่ได้นะคะ หรือสถานการณ์นั้นคุณต้องใช้ความยับยั้งชั่งใจเข้ามาร่วมก็ได้ในบางเคสนะ ถ้าไม่ใช่ว่าคุณรู้ว่ามันต้องค่อยเป็นค่อยไปก็คือต้องยับยั้งชั่งใจในสถานการณ์นะคะ เพราะฉะนั้นน่าจะออกแนวยังมีความรวนเรในอารมณ์อยู่บ้างนะคะดูมีความแบบ ยังไม่ได้ เห็นชัดเจนนะคะว่า เฮ้ยความสำเร็จมันจะเป็นอันใกล้อะไรเงี้ยมันน่าจะใช้เวลานะคะ ลองดูซิว่าพลังงานหลักตรงไหมเนาะชาวธาตุไฟถ้าตรงไปต่อได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันน้อยกว่า 50% นะคะ ก็อาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณนะชาวธาตุไฟ เอาล่ะ เรามาดูกันว่าคุณจะสำเร็จเรื่องอะไรค่ะ คุณจะสำเร็จในเรื่องอะไรเร็วๆนี้นะ ชาวธาตุไฟคุณมีโอกาสที่จะสำเร็จในเรื่องอะไรคะ The Fool มีไพ่ชาวกุมนะคะ Five of Wands Two of Cups Four of Cups Nine of Wands นะคะใต้สำรับ Seven of Pentacles นะคะ ดูทรงจะไม่ใช่ความสำเร็จในเร็วๆนี้จริงๆด้วยนะ ต้องใช้ระยะเวลาจริงๆนะคะ ความสำเร็จ ในชีวิตของคุณนะคะ จากไพ่นั้นในบางคนเนี่ย กำลังต้องการในเรื่องของการออกดอกออกผลนะคะ ในเรื่องของ สิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณรัก ไม่ว่าจะเป็นงาน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณตั้งใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ บางคนเนี่ยทำงานหนัก แต่เป็นสิ่งที่คุณรัก นะคะ แบบมันก็เบื่อเบื่ออยากอยากอ่ะ แล้วก็รอว่ามันจะก้าวหน้าเติบโตอะไรมากกว่านี้นะคะ มันจะมีการเงินการทองที่ดีกว่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็ดูทรงก็ยังต้องรอไปก่อนนะคะ อาจจะไม่ใช่ความสำเร็จในเร็ววัน แต่อย่างน้อยๆ เอาว่าคุณเหมือนเจอทางของคุณแล้วอะ อาจจะเป็นอะไรอะการที่คุณได้เดินทาง นะคะ การที่คุณได้ใช้ชีวิตอิสระนะคะ การที่คุณได้ เขาเรียกอะไรไม่ผูกมัดอยู่กับสิ่งต่างๆ ก็ได้นะการที่ตัวคุณเองรู้สึกว่า คุณได้เจอกับ บางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยมันก็โอเค มันก็คลิกมันก็ใช่นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะเพียงแต่ว่าผลลัพธ์หรือความสำเร็จกับสิ่งนั้นน่ะนะคะ มันอาจจะต้องใช้เวลาแค่นั้นเอง เนาะเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ใช่คำว่าคุณจะสำเร็จแน่นอน แต่มันอาจจะต้องรอดูก่อน แต่อย่างน้อยๆ คุณอยู่บนลู่ทางที่ถูกต้องแล้ว นะคะ ถูกต้องแล้วนะคะ ก็ ให้รู้ไว้ว่าบางครั้งอารมณ์แปรปรวนมันมาจากภาวะความเบื่อแค่นั้นเอง บางครั้งมันหมดไฟมันหมด passion บางครั้งก็ เบื่อเบื่ออยากอยาก นะคะ บางครั้งก็เบื่อเบื่อเบื่ออยากอยากอันเกิดมาจากบางทีคุณทำมากเกินไป นะคะ บางทีคุณทำงานหนักเกินไปนะคะ บางทีคุณอาจจะ รู้สึกว่าสรุปสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่คุณรักคุณชอบมันใช่จริงๆหรออะไรเงี้ยนะคะ บางทีอาจจะเป็นอย่างนั้น นะคะ แต่มันเกิดจากภาวะที่นั่นแหละค่ะทำงานหนักทำงานเหนื่อยเกินไป ก็บางทีก็เป็นอารมณ์เฉยๆนะคะ เนาะอ่ะทีนี้อีกเคสหนึ่งเอามองเห็นว่าน่าจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยเนาะ นะคะ ในบางส่วนเนี่ยก็คาดหวังว่านะคะจะได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ในลักษณะที่แบบจะจริงจังได้นะ แบบเนี้ยคนคนเนี้ย นะฉันรู้สึกว่าเหมือนเจอคนที่ใช่แล้วล่ะ แต่ คุณยังไม่พร้อมเขายังไม่พร้อมนะคะหรือคุณอาจจะยังไม่แน่ใจว่าเฮ้ยเขาใช่จริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีภาวะออกแนวอาจจะยังไม่พร้อมเลือกไม่ว่าจะฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะหรือ ยังไม่พร้อมที่จะจริงจังเพราะว่ายังไม่ไว้ใจยังระแวงอยู่นะคะ แต่คุณก็คงจะรอดูว่ามันจะเป็นยังไงมันจะพัฒนาได้ไหมมันจะไปถึงขั้นไหนมันจะได้จริงจังหรือเปล่า นะคะเพราะฉะนั้นความสำเร็จของชาวธาตุไฟมันก็เลยแบ่งออกเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์และเรื่องของการงานการเงินอะไรบางอย่างนะคะที่ดูทรง ถูกทางแล้วล่ะเพียงแต่ประคับประคองเรื่องอารมณ์ให้ดีประคับประคองเรื่องอย่าทำหนักอย่าทำงานหนักงานเหนื่อยทำมากเกินไปนะคะแล้วก็ความสำเร็จก็ รอดูไปก่อนนะคะ เรื่องความรักก็เช่นกันเนาะแสดงว่าวันนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องรีบก็ได้นะคะอาจจะไม่จำเป็นต้องรีบ นะเดี๋ยวลองดูคำแนะนำให้ไฟสิ ขอคำแนะนำสินะคะ The Hermit นะคะ คือถ้าเป็นความสัมพันธ์ก็ศึกษานิสัยใจคอกันให้มากนะคะมีไพ่ชาวกันเนาะ ศึกษานิสัยใจคอกันให้มากดูให้ลึกดูให้ละเอียดดูให้รอบคอบ นะคะก็แสดงว่าไม่ต้องรีบก็ได้ เนาะการรู้จักกันมากๆถือว่าดีนะคะแล้วถ้าเป็นเรื่องของการเงินการทองนะคะ เรื่องของการงานไพ่บอกว่า ถ้าคุณทำในสิ่งที่คุณมีประสบการณ์อะออมมองว่าจะดีมากๆแต่สิ่งที่คุณ ต้องการประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องงานเรื่องเงินนั้นเนี่ย คือมันอาจจะยังไม่เคลียร์ในความรู้สึกของคุณคุณอาจจะกำลังกังวลบางอย่าง กังวลว่าความรู้ความสามารถของคุณนั้นพอไหมนะคะ กังวลว่าแล้ว มันใช่มันตอบโจทย์จริงๆหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วอ่ะ วิธีพิสูจน์ง่ายๆนะเรื่องเงินเรื่องงาน ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่คุณมีความรู้ความสามารถ แบบเฉพาะทางเฉพาะตัวจริงๆอันนี้เอาว่าไม่ต้องกังวลค่ะนะคะไม่ต้องกังวลเลยเนาะ เนี่ยโอกาสนะคะ The Sun นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครก็ตาม อยู่ในระหว่างลู่ที่เป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันใช่อยู่แล้ว ไม่ต้องกังวลเพราะ ถ้าคุณทำในสิ่งที่เป็นประสบการณ์ นะคะสิ่งที่คุณชำนาญอยู่แล้วคือทำต่อไปนะคะอาจจะต้องอาศัยระยะเวลาในการรอดูความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องเงินเรื่องงานส่วนความสัมพันธ์ก็เช่นกันนะคะ การที่เราศึกษานิสัยใจคอกันให้มากการรู้จักกันมากๆกว่านี้นะคะน่าจะช่วยคลายความกังวลได้ว่าตกลง เขาใช่หรือเขาไม่ใช่ ตกลงความสัมพันธ์นี้มัน work หรือไม่ work อาจจะต้องใช้เวลาในการศึกษานิสัยใจคอกันก่อน นะคะอันนี้ก็คงจะเป็นคำแนะนำเนาะของชาวธาตุไฟส่วนใครที่คิดว่าอยู่ผิดที่ผิดเวลานะคะรู้สึกว่าเหมือนจะใช่แต่อาจจะยังไม่ใช่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือเป็นเรื่องงานเงินอะไรก็ตามไพ่บอกว่า The Sun ไม่แน่ในอนาคตนะคะ อาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาอีกก็ได้นะคะขอแค่คุณ มุ่งมั่นตั้งใจกับ กับอะไรหนึ่งประสบการณ์ของคุณ ความรู้ความสามารถของคุณ นะคะ มุ่งมั่นตั้งใจกับคนที่คุณจะต้อง คิดว่าเฮ้ยฉันจะต้องรู้จักทำความรู้จักกันให้ดี นะคะ รู้จักกันนานๆ รู้จักกันให้ดี ให้มุ่งมั่นในเวนั้นก่อนนะคะ แล้วเนี่ยโอกาสใหม่ๆ ก็เป็นไปได้ที่จะเข้ามา หรือการที่คุณทำความรู้จักกันให้มาก ก็กลายเป็น โอกาสที่ใช่ได้เช่นกันนะ เพราะฉะนั้นคุณจะประสบความสำเร็จแน่ๆชาวธาตุไฟนะ มีทั้ง6ไม้เท้ามีทั้ง The Sun เพียงแต่มันใช้เวลาแค่นั้นเอง นะคะ เอาละก็ประมาณนี้อ่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยววันที่ 3 ตุลาก็คือพรุ่งนี้นะคะ เราจะมีการทำพิธีลงนะหน้าทองนะคะ ลงนะหน้าทองนี่ของออมเองนะคะทำ2รอบแล้วนะคะ ก็เห็นผลตามผลลัพธ์เนี่ยขึ้นอยู่กับบุคคลออมก็จะเห็นผลลัพธ์ในเวของออมนะคะ สายขาว 100% นะคะ ไม่ต้องกังวลจะมีเทาดำไม่มีแน่นอนนะคะ สายขาวแบบนี้นะคะ ก็จะผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับบุคคล เพราะว่าจะไม่เกินกรรมนะทุกคนนะ ผลลัพธ์ได้ไม่เกินกรรม เช่น เราอยากมีเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ แต่เราเนี่ยชอบทะเลาะกับชาวบ้าน แต่เราเนี่ยไม่เคยดูแลรูปลักษณ์หน้าตาของเราเลยปล่อยโทรมอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็ถึงเรียกว่าไม่เกินกรรมไงนะคะ เพราะนั้นใครอยากมีเสน่ห์เมตตามหานิยมนะก็ดูแลตัวเองด้วยก็คือจะดีมากๆนะคะ ผูกมิตร มีมิตรไมตรีที่ดีอะไรเงี้ยหรอกปะนะคะ แต่อันนี้จะเป็นพลังงานในการเสริมนะ เพราะฉะนั้นใครอยากเสริมอยากหนุนนะคะ พลังงานในเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ ก็สามารถติดต่อหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ ขยายเวลาให้ถึงเที่ยงนะคะเนาะเป็นก่อนเที่ยงสักนิดนึงก็ดีนะคะ ลงนะนะคะ ก็วันที่ 3 อาจารย์จะเอาไปปริ้นแล้วก็ทำพิธี เพราะฉะนั้นวันที่ 3 ตุลานะคะ ขอก่อนเที่ยงคนที่จะ confirm นะคะเนาะก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนี้ทั้งหมดแล้วนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย